รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต้นณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับรถ PPV ค่ะ Toyota Fortuner 2.5V ปี 2013 สีบรอนซ์เงินสวยๆ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ใครที่หา Fortuner อยู่นะคะ บอกเลยต้องตามอ้อยมาดูคันนี้เลยนะ ราคาพิเศษแล้วที่สำคัญค่ะ ราคาพิเศษโครงสร้างสวยๆ แน่นอนค่ะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ มากันที่ไฟหน้าเลยนะคะ มั่นใจได้เลยว่าเป็นไฟหน้าเดิมจากโรงงานแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวขอบนะคะยังมีความเหลืองจากการใช้งาน เพราะว่าด้วยอายุรถปี 2013 ใช่ไหมคะ ตอนนี้ปี 2022 แล้ว รถเกือบ 10 ปีแล้วนะคะ รถ 9 ปี 10 ปีนะคะ อันนี้คือสภาพตามการใช้งานของเขาเลยนะ มาจากโรงงานนะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นชุดแต่งแบบ TRD ค่ะ มีตัวครอบ TRD มาด้วยไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมสีเงินแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีตัวคิ้วกันแมลง คือบางทีใช่ไหมคะ เราขับรถต่างจังหวัดรู้สึกว่าแบบแมลงที่มันชอบแบบป๊บป๊บป๊บเข้ากระจกหรืออะไรอย่างงี้นะคะ กันชนหน้าอันนี้ก็ช่วยได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เลยนะคะจะเป็นช่องลมระบายอากาศค่ะ เวลาที่ขับรถนะคะ เดินทางไกลๆเครื่องยนต์ร้อนๆนะคะ ตัวนี้จะทำให้อากาศโฟลว์แล้วก็ถนอมเครื่องยนต์เราได้ดีมากๆเลยค่ะ สีเต็มนะคะคันนี้สีบางเดิมทั้งคันเลยนะ สีเต็มเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะนี่เลยนะ ด้านข้างค่ะจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ จะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 17 ค่ะ ตัวยางเนี่ยถ้าถามส่วนตัวอ้อยนะ คือมันไม่ได้ใหม่มากนะคะ ถ้าลูกค้าซีเรียสเนี่ยสามารถซื้อไปแล้วแบบเปลี่ยนเลยก็ได้นะ หรือเดี๋ยวเรามาคุยกันเป็นโปรโมชั่นก็ได้ค่ะนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวลองดูว่าถูกใจแบบไหน ถ้าถูกใจรถแล้วนะคะ เรื่องยางเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันนะ มาดูกันที่ด้านในนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มโช้คนะ ไม่มีการรั่วซึมนะคะ ด้านข้างนะคะรถ Fortuner จะเป็นรถที่ยกสูงนะ ตัวบันไดข้างจะมีการติดตั้งมาให้แล้ว เพื่อเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะคะ ขึ้นลงรถได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันที่ฝาครอบกระจกนะคะ ฝาครอบกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ด้านบนนะคะ คิ้วนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ กันลมกันฝนนะคะ ก็ถือว่ามีการติดตั้งมาให้ครบหมดแล้วนะ มาต่อกันที่ด้านในค่ะ แผงข้างนะคะ เป็นสีครีมแบบนี้เลยค่ะ สะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ด้านข้างสีเต็มทั้งแถบเลยนะคะ ไม่มีเจอแผลสดเลยนะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเช่นกันค่ะ โครงสร้างนะคะนี่เลยโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะเพื่อนๆ สีเต็มนะคะมาถึงด้านหลังนะคะ ก็มีการติดตั้งของตัวสเกิร์ตนะคะ ชุดแต่งด้านหลังมาแล้วนะคะ ปลายท่อโครเมียมนะคะ เป็น 2.5V นะ ระบบความปลอดภัยด้านหลังนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาต่อกันที่ด้านในเลยนะ Fortuner รู้กันอยู่แล้วนะ เป็นรถที่ขนของได้เยอะมากๆ เก็บของได้นั่งสบายนะคะ นี่เลยนะ โครงสร้างด้านหลังนะคะน็อตเดิมไม่ไขไม่แกะนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมเลยนะ ภายในนะคะนี่เลยค่ะ เวลาที่เราเอาเบาะแถวหลังขึ้นมานะคะ ก็ยังเหลือพื้นที่สำหรับเก็บสัมภาระได้อยู่เลยนะ ด้านข้างมีที่ชาร์จไฟ 12 โวลต์ให้ด้วยนะคะ ถือว่าครบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยใครหาอยู่นะคะรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารค่ะ รองรับน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ มาประตูบานต่อไปเลยค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างค่ะนี่เลยเห็นอาร์คชัดๆนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ สีด้านข้างสีเต็มนะคะ ไม่เจอรอยตำหนิแผลสดนะ มาต่อกันที่ประตูบานต่อไปเลยค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างประตูบานสุดท้ายนะคะ เห็นอาร์คชัดๆนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะ ลูกค้าค่ะโครงสร้างเดิมทั้งคันเลย ใครที่ดูอยู่นะคะ อยากได้ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะณัฎฐาออโต้มีบริการนอกสถานที่ทุกที่ทั่วไทยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันนะคะ มาต่อกันที่เครื่องยนต์เลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ 2.5V สภาพห้องเครื่องบอกเลยว่าห้องเครื่องคือไม่มีเยิ้มเลยนะคะ ทุกอย่างยังคงสภาพที่แบบอ้อยมั่นใจว่ายังสมบูรณ์อยู่นะคะ ด้านหน้าสติกเกอร์บาร์โค้ดนะคะ ทุกอย่างครบหมดเลยนะ มาต่อกันที่โครงสร้างนะคะ โครงสร้างด้านหน้า น็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไล่เรียงกันมาที่คานค่ะ ซุ้มล้อนะคะ คานหน้าก็เดิมนะคะ แผ่นเพจนะคะ เดิมเช่นกันค่ะ ไม่มีไขไม่มีแกะค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมเลยนะคะ โอเค ยังไงสำหรับเพื่อนๆที่หาอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยภายในนะ จะได้ช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถของเจ้า Toyota Fortuner คันนี้เลยค่ะ ภายในเป็นหนังทั้งคันเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจค่ะ สภาพหนังคือใหม่มากนะคะ ไม่มีฟองน้ำยุบตัว ไม่มีแตก ไม่มีฉีก ไม่มีขาดนะคะ สภาพเนี้ยคือลูกค้าได้ไปก็คือแบบอ้อยว่า happy นะ เพราะมันใหม่มากจริงๆค่ะ มาต่อกันที่คอนโซลเลยนะคะ จะได้คอนโซลเป็นสีดำตัดกับสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ตัวคอนโซลเนี่ยก็ใหม่มากเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ หน้าจอตรงนี้นะคะ แสดงผลเป็นพวกวิทยุนะคะ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังเมื่อสักครู่ที่อ้อยอธิบายไปเนาะ ระบบถัดมานะคะ จะเป็นระบบแอร์ค่ะ ก็เปิดปิดตามสวิตช์นี้ได้เลยนะคะ ด้านล่างช่องชาร์จไฟค่ะ ที่เปิดแอร์หลังนะคะ แล้วก็ช่องเสียบ USB ช่องเสียบ AUX ที่จุดบุหรี่คือทุกอย่างคือครบและพร้อมมากๆเลยนะคะ ที่วางแก้ว2ตำแหน่งเกียร์ได้เกียร์ออโต้นะคะ ช่องเก็บของด้านในก็ถือว่าสะอาดค่ะ ไม่มีรอยเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ช่องเก็บของนะก็คือครบหมดเลยนะ มาต่อกันที่ด้านหน้าพวงมาลัยของอ้อยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยบลูทูธรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้หมดเลยนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยเป็นระบบปัดน้ำฝนค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นระบบไฟนะคะ คือทุกอย่างอ้อยว่าใช้งานได้ง่ายมากๆ เพราะว่าสัญลักษณ์ทุกอย่างเนี่ยมันบ่งบอกได้ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เรามาดูสภาพโดยรวมกันดีกว่าว่าสภาพเนี่ยคือใหม่นะคะ ไม่มีรอยเลยนะ ทุกอย่างคอนโซลนี่คือลื่นมือเลยค่ะ ไม่มีแบบว่ารอยแบบใช้งานมาเลยหนักๆเลยนะคะ ด้านบนที่วางของที่เก็บแว่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพเบาะด้านหลังกันนะ ตัวเบาะด้านหลังก็ใหม่มากเช่นกันคือใหม่ทั้งคันเลยค่ะ ทั้ง 3 แถวเลยนะคะ ที่ลูกค้าได้ไปเนี่ยรับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวระบบแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์ที่อยู่บนเพดานค่ะ เย็นทั่วถึงทั่วคันแน่นอนนะคะ มากันที่ขวาสุดตรงนี้ของอ้อยเลยนะ ก็จะเป็นสวิตช์นะคะ central lock สวิตช์ปรับกระจกเป็นออโต้1ฝั่งคือฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์ control กระจกมองข้างค่ะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาระบบไฟนะคะ สามารถปรับตำแหน่งได้ด้วยนะคะ เลือกปรับสูงต่ำได้อีกนะคะ ถือว่าฟังก์ชันครบๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กันดีกว่า เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณ 110,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าวิ่งมาน้อยมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับรถ เกือบ 10 ปีแล้วอะค่ะ เฉลี่ยแค่ปีละ10,000กิโล คือไม่แปลกใจค่ะ เพราะว่าสภาพด้านในคือใหม่มากๆ โครงสร้างเดิมรถทุกอย่างคือ perfect และสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ยังไงลูกค้าที่หาอยู่นะ คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆอีกหนึ่งคันเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างนะคะ เดี๋ยวตามอ้อยไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner 2.5V ปี 2013 สีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยค่ะ ราคานะคะ วันนี้เอามาขายเพื่อนๆเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าราคาพิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเพื่อนๆ โอเค โปรโมชั่นดีๆนะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เรายังมีนะคะ ดอกเบี้ย 0% ให้ลูกค้าฟรีไปเลยค่ะ 1 ปีแรกนะคะ หรืออยากได้เลือกผ่อนสบายๆนะคะ สามารถผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ 84 เดือนกันเลยค่ะ ยังไงนะคะ โปรโมชั่นแบบไหนถูกใจแบบไหนนะคะ ซื้อรถคันนี้เราการันตีให้ 1 ปี 30,000 กิโลนะคะ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ รับประกันว่าซื้อไปสบายใจหายห่วงแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ สามารถซื้อรถกับณัฎฐาออโต้ได้เลยค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ส่งรถให้ฟรีกันถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ อยากได้รถแล้วนะคะ โทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062-564-6455 ค่ะ หรือช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยค่ะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.